นะ
แรงเสียดทานคืออะไร
โอเคนะแล้วก็
ใครรู้
หน่วยที่สามการดูแลสุขภาพ
สองคะแนน มาค่ะ
เดี๋ยวถ้านักเรียนได้หนังสือไปนะครับนักเรียนก็จะรู้ว่าเราเรียนทั้งหมดหกหน่วย
เปิดไมค์ตอบได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ตอบ
เราจะเรียนทีละหน่วยทีละหน่วยทีละหน่วย
อ่ะโบ๊ทเปิดโบ๊ทตอบได้เลยครับ
นะครับ
ตอบอะไรวะ
แรงเสียดทานคืออะไร
ตอนนี้มาสิบห้าคนแล้ว
การเสียดสีกัน
อ่า
การ
เสียดทานหมายถึงการเสียดสี
จากตัว
สิบเจ็ดคน
ก็ได้ โบ๊ทตอบว่า
เอาทีนี้ทบทวนนะครับทบทวนคนที่เข้ามาทีหลังเมื่อกี้ที่ครู
เป็นไงเลย
ทบทวนหน่อยครับ
อ่าโดมเปิดไมค์โดมตอบได้เลยครับ
อย่าง
แรงที่ต้านการเคลื่อนที่
ครูให้มาแล้วอะไร
เกิดขึ้นเกิดระหว่างสัมผัสของวัตถุ
เก่ง
ทั้งวัตถุคงที่และ
อ่า
และไม่คงที่
รับหนังสือแล้วก็
และ
มารับ
และมีทิศทางตรงกันข้ามกับวัตถุเสมอ
นะครับ
ถูกต้องค่ะตกถูกต้องทุกประเด็นเลย
แล้วก็ให้เตรียมสมุดหนึ่งเล่ม
อ่า
นะครับให้เตรียมสมุดหนึ่งเล่ม
แรงเสียดทานจะเกิดขึ้นในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับวัตถุนะคะ โดยที่
ให้เตรียมสมุดหนึ่งเล่มเพื่อที่จะได้ทำแบบฝึกหัดเป็นคุณครู
มีข้อแม้ว่าวัตถุสองสองชนิดนั้นต้องสัมผัสกัน เช่น
นะครับ
ถ้าเกิดว่าคุณครูกำลังเดิน เท้าของคุณครูต้องสัมผัสกับพื้น
คนคนที่มาทีหลังบอกด้วย
ถ้าคุณครูเดินไปด้านหน้า
ด้วยใช่ไหม
แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นจะต้องมีทิศไปทางด้าน
คนที่เข้ามา
หลัง ก็คือเกิดขึ้นในทิศทางตรงกันข้ามนั่นเอง โอเคนะคะ
นาฬิวิภา
ทีนี้เรามาดู
ได้ยินเสียงครูไหมลูก
ในส่วนของ แบบฝึกของเรากันดีกว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
อ่า
ได้ยินไหมครับ
วันนี้ไม่มีเกมให้เล่นแบบเมื่อวาน แต่คุณครูเตรียมเกมมาแล้วในวิชาภาษาไทยเนาะ
ได้ยินไหมลูกได้ยินไหมครับ
มาค่ะ เรามาดูกันว่า
อ่านะ
แรงเสียดทานที่เป็นแบบฝึกท้ายบทของเรา
อ่าฉะนั้น ฉะนั้นวันนี้เราพบปะพูดคุยกัน
ใครที่ ยังไม่ทำเดี๋ยวทำไปพร้อมคุณครูนะคะ
นะครับ วันศุกร์หน้าเป็นรูปแบบ
ท้ายบทบทที่สองค่ะ ข้อที่
นะครับเราเราจะเรียนรูปแบบหน้า
หนึ่ง เขาบอกว่า ให้สังเกตภาพแล้วอธิบายว่า
ตกลงไหม
กิจกรรมเนี้ยเกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานอย่างไร
ตกลงนะครับ
ข้อนี้ใครตอบแล้วช่วยบอกคุณครูหน่อยค่ะ
อ่า อ้าว วันนี้นะครับวันนี้
จากภาพเกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานอย่างไร
ทบทวนทบทวนใหม่เที่ยวนึง วันวันจันทร์มาแล้วหนังสือเตรียมสมุด
ใครรู้
แล้วก็ไปฝึก
ใครรู้เปิดไมค์ได้เลย
จำแบบหมวดเรียบร้อย
ข้อนี้เป็นข้อแรก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะใบ้ให้นะคะ
นะครับ
ข้อนี้เป็นข้อแรกคุณครูจะใบ้ให้ว่า
วันนี้ วันนี้เราเราเราพูดคุยพบปะกันแค่นี้นะ
อะไรนะคะ
นะครับ
ผมผมรู้รู้ผมแม่ตอบ
เอาผม
ที่เราพบพูดคุยพบปะกันแค่นี้ก่อน
บอกบอกบอกผมรู้บอกมาเลยอ่ะครูปิดเฉลยก่อน
แล้ววันศุกร์หน้าเราจะเรียนเป็นรูปแบบ
เกี่ยวข้องยังไงคะ
ที่เกิดขึ้นจากไม้ขีดและ กล่องกระดาษทำให้เกิดไฟ
สุดยอด
ก็
นะครับ
สุดยอดค่ะ
โอเคเรียบร้อยก็
อ่า
ดังนั้นก็
เป็นคำตอบที่ถูกต้องเลย
เราไว้แค่นี้นะ
แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างไม้ขีดไฟกับกล่องใช่ไหมลูก
วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยววันศุกร์หน้าเจอกัน นะครับ
ทำให้เกิดประกายไฟขึ้นมาใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้องเลย
ครับสวัสดีครับทุกคน
ส่วนคนที่ยังไม่ได้บันทึกหรือบันทึกไปแล้ว
บ๊ายบาย
แต่ว่าไม่ถูกต้อง
ครับดีครับดีครับดีครับ
เด็กๆสามารถสรุปจากคำตอบที่ครูเฉลยไปได้ คุณครูให้เวลาหนึ่งนาที เริ่มเลยค่ะ ไม่ต้องจดทุกตัวอักษรนะคะ จดอ่านก่อนหนึ่งรอบแล้วก็สรุปลงไปให้ถูกต้อง โดยที่เด็กๆไม่ต้องวาดรูปลงไปนะคะ ตรงบริเวณนี้นี่เองที่เกิดการสัมผัสกัน แรงเสียดทานก็จะเกิดขึ้นนะคะ
ทางเริ่ม อย่างนี้เรียบร้อย
ทำให้เกิดเป็นประกายไฟขึ้นมา ตรงกับคำตอบของโบ๊ทเมื่อกี้ เก่งมากเลยค่ะ น่ารักมากเลย ตอนนี้ทุกคนกำลัง จดจ่อกับการบันทึกนะคะ เตชินก็น่ารักมากเลยวันนี้ น้องบอล น้องแตง น้ำข้าว น้องไม้โอเคนะคะ เหลือเวลา ยี่สิบ วินาที เราจะไปต่อในโจทย์ข้อที่สองนะคะ อ่านครูขอเคลียร์กระดาน เด็กๆถ้าไม่ทัน อย่าลืมไป on demand ย้อนหลังนะคะ คุณครูขอต่อไปข้อที่สอง อย่างรวดเร็ว ข้อที่สองนะคะ อ่ะ มา ภาพนี้เหมือนกัน เป็นภาพของ ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำอะไรอยู่คะ สุธิดา เปิดไมค์ก่อนลูก
กำลังเล่นกระดานหิมะค่ะ
อ่ากำลังเล่นกระดานหิมะ ทีนี้ถามว่าพื้นผิวที่สัมผัสกันมีอยู่สองส่วนคือส่วนไหนบ้างคะ ตรงไหนเอ่ย จุดไหนที่สัมผัสกัน
ตรง
ตรงไหนเอ่ย
การแผ่น รองนั่งกับพื้นหิมะค่ะ
ว่าค่ะ ตรงแผ่นรองนั่งใช่ไหมคะ กับบริเวณที่เป็น พื้นหิมะ โอเคค่ะอ่ะ เดี๋ยวครูขอเขียนแสดงทิศทางอย่างชัดเจนก่อน อ่ะ อันนี้คือทิศทางที่ กระดานหิมะเคลื่อนที่ไป โอเคนะคะ ส่วนสีดำคือทิศทางที่ เป็นทิศทางของแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น จะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอ โอเคนะคะ การที่เด็กคนนี้ไปเล่นหิมะใช่ไหมคะ ปรากฏว่าจะเกิดแรงเสียดทานใน ปริมาณน้อยนะคะ ทำให้แผ่นรองนั่งของเขาเนี่ยลื่นไถลได้ดี โอเคนะคะ ไม่มีไม่มีแรงมาต่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุเยอะ มันก็เลยไถลลื่นไถลไปได้เนาะ อาจจะไม่ต้องจดทุกตัวอักษรนะคะ ใช้วิธีการอ่านแล้วก็สรุปเอา โอเคเนาะ ยี่สิบวินาทีค่ะ คนต่อไปเตรียมตัว วงศกรเตรียมตัวข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สาม สิบวินาทีค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปต่อข้อที่สามค่ะ มา โอ้โห ไอ้บ่าวพวกนี้กำลังจะไปไหนกันน้องโดม จากภาพโดมอธิบายให้ครูหน่อยค่ะว่าเกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานอย่างไร
อืม รถ รถจักรยานบนผิวถนน
ล้อล้อรถจักรยานกับพื้นผิวถนน
เสียดสีกัน
เสียดสีกันครับ
เสียดสีกันอย่างไรครับ
เกิดทำให้เกิดแรงเสียดทาน
ทำให้เกิดแรงเสียดทาน
ทิศทางของแรงเสียดทานเป็นอย่างไร
ตัวล้อรถ
ก็ล้อรถ
ถ้าล้อรถเคลื่อนที่ไปด้านหน้าแรงเสียดทานจะมีทิศไปข้าง
เพื่อ เพื่อช่วย
อืม
อ่ะโดมตอบคุณครูครับโดมตอบคุณครู ถ้าล้อรถเคลื่อนที่ไปด้านหน้า แรงเสียดทานจะมีทิศทางไปทางไหนครับ
ทางขวา
ทางขวา
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ทาง
ล้อรถไปข้างหน้า แรงเสียดทานต้องไปข้าง
หลัง
ข้างหลังเก่งมากค่ะ โดมปิดไมค์ได้เลย ถ้าเราเคลื่อนที่ด้านหน้าแรงเสียดทานจะมีทิศทางใน ในทิศที่ตรงกันข้ามก็คือด้านหลังนั่นเองอ่ะคุณครูขอใช้คำอธิบายดังนี้ค่ะ เห็นไหมคะสังเกตว่าจักรยานเนี่ยจะมีดอกยางเยอะ การที่จักรยานมีดอก ยางเยอะเนี่ยช่วยให้ เวลาที่เด็กๆปั่นจักรยานไปเนี่ยค่ะจะได้ไม่ลื่นใช่ไหมคะมันจะยึดเกาะกับพื้นถนนได้ดีเนาะรถแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานให้กับวัตถุนะคะ เด็กๆจะได้ไม่ถลายไป นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม จักรยานคันไหนที่มีดอกยางน้อยๆเป็นไงคะ สมมติว่าลูกปั่นไปเจอพื้นที่ลื่น แน่นอนเลยอาจจะประสบอุบัติเหตุได้ใช่ไหมคะเนาะอันนี้ก็คือ จะเป็นเรื่องของการเพิ่มแรงเสียดทานให้กับวัตถุ นะคะ ทำให้พื้นผิวที่สัมผัสกันไม่ลื่นไถลยึดเกาะได้ดีโอเคเนาะไม่ต้องจดทั้งหมดเหมือนเดิม ไม่ต้องจดทั้งหมดนะคะสรุปเอา อย่าลืมว่าแรงเสียดทานจะมีทิศตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอ เนาะ เดี๋ยวข้อที่สี่เตรียมตัวไว้เลยสำหรับวันวิสานะคะ ข้อที่สี่วันวิสานะคะ อ่านครูคอยแป๊บหนึ่ง บอลน่ารักมากเลย น้องไมค์ วันนี้ไม่มีใครเปิดไมค์แทรกคุณครูเลยสุดยอดเลยค่ะ แสดงว่าเด็กๆทำตามกติกาได้ดี อ่านครูเคลียร์สไลด์นะ ไปต่อข้อที่ ข้อที่ สี่ค่ะ วันวิสาเตรียมตัวข้อนี้เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานอย่างไร ดูภาพแล้วตอบคำถามนะคะ ตอบได้เลยค่ะ
การเข็นของทำให้สิ่งของที่อยู่เฉยๆมันไปด้านหน้าและ
ยังไงต่อคะ
พื้นพื้นผิวของสิ่งของจะสัมผัสกับกับพื้นที่อยู่ด้านล่าง
สมมติว่าคุณครูเพิ่มของลงไปในตะกร้าอ่ะเพิ่มแล้วเนาะหนักมากเลย ถามว่าตอนนี้ตัวที่ช่วยให้คุณครูเข็นรถได้ง่ายขึ้นคืออะไรคะ อะไรช่วยให้คนเข็นรถได้ง่ายขึ้น
คือ คือรถ
บริเวณไหน
รถเข็น
อ่ารถ
บริเวณ ล้อ
อ่า ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตัวช่วยที่ทำให้เราออกแรงในการเข็นของน้อยลง ทำให้เราหนักน้อยลงนั่นก็คือล้อ เพราะฉะนั้นวานิสาลองสรุปให้ครูฟังอีกหนึ่งครั้งสิ
การเข็นของหนักควรใช้รถเข็นที่มีล้อเข็นของเพราะจะทำให้ของที่อยู่ด้านในรถเข็นเข็นง่ายขึ้น
Okay.
สุดยอด เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ อ่า มาเลย ประเด็นที่เราจะพิจารณาก็คือบริเวณล้อใช่ไหมคะ จะช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างล้อกับพื้นผิว ทำให้รถบรรทุกเนี่ยสามารถบรรทุกของที่หนักและก็สามารถเคลื่อนที่ไปได้ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ อ่ะ ถูกต้องเลยค่ะน้องแตงเก่งมาก ลองสังเกตดูนะ ถ้าเกิดว่า อ่ะรถเข็น รถเข็นโรงเรียนเราก็ได้ เด็กๆจะเห็นว่าล้อของมันแบนใช่ไหมคะ เวลาที่เด็กๆเข็นเนี่ย มันจะยากกว่ากับการที่ ลมในล้อของมันเนี่ยเต็มอยู่ใช่ไหม แสดงว่าแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นกับพื้นผิวระหว่างล้อกับ กับพื้นถนนเนี่ย มันมีความแตกต่างกัน ส่งผลต่อการเข็นนั้นด้วยเนาะ คุณครูเพิ่มเพิ่มเพิ่มสิ่งของลงไป ทำให้เราออกแรงในการเข็น สิ่งของเนี่ย น้อยลงใช่ไหมคะ แบบนี้เราเรียกว่าเป็นการลดแรงเสียดทาน การลดแรงเสียดทานจะทำให้เราออกแรงกับวัตถุนั้นน้อยลง เนาะ ห้าวินาทีสุดท้ายค่ะ ภาพต่อไปจะเป็นคิวของ น้องบอล น้องบอลเตรียมตัวนะครับ ใช่ไหมคะ อ่านครูขอเคลียร์หน้าจอ อ่า ไปต่อข้อที่ ห้า เนาะ อ่ะ ไปเลย ว้าว บอล เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งกำลังวิ่งอยู่เลยลูก ตอบคุณครูหน่อยว่าข้อนี้เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานอย่างไรครับ เปิดไมค์ตอบได้เลย บอลอยู่ไหม หนึ่ง บอลสอง
รองเท้าติดกับบน พื้นผิวของบนถนน
ครับ ถามว่าดอกยางตรงนี้ช่วยอะไรลูก ดอกยางของรองเท้าช่วยให้อะไร
ช่วยให้ไปขึ้น
ช่วยไปขึ้น หรือลองอธิบายให้ชัดเจนอีกนิดนึงซิมันไปขึ้นยังไง ถ้าสมมติว่า ผู้ชายคนนี้ใส่รองเท้าที่ไม่มีดอกยางเยอะแบบนี้ลูกคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ อ่ะใครจะช่วยบอลอีก ปริชวันช่วยบอลหน่อยค่ะ สังเกตพื้นของรองเท้าลูก
ถ้า ไม่มีพื้นของรองเท้า การ การวิ่งก็จะยาก แต่ถ้ามี เราก็จะวิ่งได้ง่าย ค่ะ
เก่งมากค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณครูขอสรุปเป็นคำพูด แบบนี้เนาะ โอเค การที่ผู้ชายคนนี้สวมรองเท้า และรองเท้าของเขาเนี่ยมีดอก มีดอกหรือมีพื้นผิวที่ขรุขระ จะทำให้เขาเนี่ยค่ะ สามารถวิ่งได้สะดวกขึ้น ไม่ลื่น โอเคไหมคะ ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการเพิ่มเนาะ เพิ่มแรงเสียดทานให้กับวัตถุก็คือรองเท้าของเรา โอเคไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราสวมรองเท้าที่มีพื้นที่ มีดอกยางค่อนข้างน้อยค่ะ เขาเรียกว่าดอก ดอกของ ดอกในที่นี้ก็คือลายลายบริเวณพื้นรองเท้าอ่ะลูก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันมี เขาเรียกว่าอะไรการสึกหรอไป จะทำให้เราเนี่ย เดินบนพื้นเรียบได้ไม่สะดวก อาจจะเกิดการลื่นล้มได้ง่ายอย่างนี้นะคะ แต่ถ้ามีเนี่ยมันจะยึดเกาะได้แน่นเลย สังเกตว่ารองเท้าเด็กผู้ชายเห็นไหม คุณครูจำได้รองเท้าโบ๊ทเนี่ย เวลาเดินบนพื้น ที่หน้าห้องเนี่ยจะไม่ลื่นเลย เพราะว่าจะดังเอียดเอียดเอียดตลอดเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก รองเท้าผู้ชายจะดังเอียดเอียดเอียดนั่นแสดงว่าพื้นของมันเนี่ย มีการเสียดทานกับ พื้น เนาะ ก็เลยจะไม่ลื่นนะคะ แต่ผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่พื้นรองเท้าของผู้หญิงมันจะไม่ค่อยกระชับกับพื้นใช่ไหมคะ แรงเสียดทานเนี่ยน้อย บางครั้งผู้หญิงเนี่ยก็จะลื่นล้มได้ง่ายกว่า เพราะว่าตัวรองเท้าของเราต่างกัน เนาะ อืม สุดยอดเลย ข้อสุดท้ายคุณครูจะให้ เตชินเป็นคนตอบนะครับ เตชินเตรียมตัวตอบข้อที่หกนะลูก อ่า เตรียมตัวไว้เลย เหลือเวลาอีกสิบวินาที ไม่ต้องจดทุกตัวอักษรนะคะ เราใช้วิธีการสรุปเอาเนาะ สรุปเอา เราจะสรุปเท่านั้น ครูขอเคลียร์หน้าจอแล้วไปต่อในข้อที่หกค่ะ อ่า บอล ไม่ใช่บอลสิ เตชิน คันนี้คุณครูให้เตชินไปเลยลูก แต่เตชินต้องบอกคุณครูให้ได้ก่อนว่าภาพนี้เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานอย่างไร มาเลย
ล้อรถ
พูดให้เพราะนะคะ
ล้อ
อ่า รวบรวมสติก่อน รวบรวมสติก่อน แล้วค่อยๆตอบคุณครูเอาตอบได้เลยครับ
ล้อรถ เสียดสีกับถนนทำให้ไปเร็วขึ้น
ล้อรถเสียดสีกับถนนทำให้ไปเร็วขึ้น เอ๊ะแล้วดอกยางของรถมีผลไหมครับเตชิน
มีครับ
สมมุติว่ารถคันนี้ ขับมาด้วยความเร็วเลยแล้วปรากฏว่ามีลูกแมวตัดหน้า เขาต้องทำยังไงเตชิน
เบรกครับเบรกเบรก
การที่เขาจะเบรกได้ดียางที่ล้อของเขาเนี่ยต้องเป็นยังไงลูกดอกยางต้องเป็นไงครับต้องมีเยอะหรือมีน้อยครับ
ต้องมีเยอะครับ
เก่งมากเลยเตชินสุดยอดไปเลยอาเตชิน ปิดไมค์ได้เลยครับปิดไมค์ได้เลยโอ้เยี่ยมยอด เป็นแบบที่เตชินบอกเลยนะคะว่าการที่เราจะขับรถไปบนถนนซึ่งเป็นพื้นเรียบนะลูก การการขับรถของเราจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแรงเสียดทานนั่นเอง แรงเสียดทานจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรบ้างหนึ่งเลยขึ้นอยู่กับสภาพของถนนถ้าเป็นถนน ลาดยางก็จะมีความมีแรงเสียดทานน้อยกว่าถนนที่เป็นลูกรังอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นหรือการที่เรามีดอกยางเยอะกับดอกยางน้อยก็ส่งผลต่อแรงเสียดทานที่ต่างกันเช่นกันโอเคนะคะ เด็กจะเห็นว่าทุกทุกข้อเลยทุกภาพที่เราดูกัน เห็นไหมคะทุกภาพที่เราดูมาจะต้องมีการสัมผัสกันของพื้นผิวสองอย่างเสมอนะลูก ตอนนี้เห็นไหมคะว่า มี แรงอ่าดูก่อนนะทิศทางของรถที่กำลังเคลื่อนที่ไป คือเคลื่อนที่ไปด้านหน้าถูกต้องไหมคะ อ่าเคลื่อนที่ไปด้านหน้าในขณะเดียวกัน แรงเสียดทานจะต้องมีทิศทางตรงกันข้ามคือไปใน ทิศ ตรงกันข้ามคือด้านนี้ด้านหลังโอเคไหม แรงเสียดทานจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นๆเสมอ นะคะนั่นคือหัวใจสำคัญเลยโอเคนะลูก หัวใจสำคัญเลยปึ้ง ทิศทางต้องตรงกันข้ามกันเสมอ ยากไหมเอ่ย ยิ้มเฉยๆก็ได้ตอนนี้โอ้โห อ่ะเห็นมีแต่คนยิ้มแต่โบ๊ทจะร้องแล้วโบ๊ทยากไหมลูก ไม่ยากเลยโอเคโบ๊ทน่าจะทำไปแล้วแหละคุณครูรู้ เนาะ อ่ะ ให้เวลาอีกสิบวินาที สิบวินาทีเท่านั้น หมดเวลาค่ะ โอเค ไหนใครใครเป็นคนทำใบงานนี้ก่อนที่คุณครูจะเฉลยบ้าง ยกมือให้ครูดูหน่อยค่ะ ยังเลยใช่ไหมอ่าตอนนี้มีวานุวานุเข้ามาเป็น เข้ามาแล้วด้วยอ่าวานุเปิดไมค์ให้ครูหน่อยครับวานุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเควานุมาแล้ววานุอาจจะไม่ทันทั้งหมดเดี๋ยววานุค่อยไปตามต่อนะลูก โอเคทีนี้มาต่อข้อที่สอง ข้อที่สองเขาพูดถึงอะไรครับ อืม สุทธิดา พูดถึงอะไรคะ ข้อที่สองลูกเขาพูดถึงอะไร
ข้อที่สอง สังเกตภาพดูเสียงแสดง
อ่าสังเกตภาพแล้วดูทิศทางใช่ไหมคะ ทำกันไหม แต่ต้องเร็วมากเลยนะ โอเคเนาะ ตัวข้อที่สองค่ะ ลูกไม่ต้อง ยังไม่ต้องเขียนโจทย์ก็ได้เนาะ ให้เอาให้เอาดินสอแล้วกัน ให้เอาดินสอเขียนภาพตามคุณครู แล้วลูกค่อยทำอีกครั้งหนึ่งในสมุดนะคะ ตอนนี้ลูกเอาดินสอแล้วทำไปในหนังสือพร้อมคุณครูก่อน อ่ะ ดูภาพที่หนึ่งคุณครูดูทรงแล้วข้อนี้ต้องเป็นของอนุวัฒน์แน่เลย อนุวัฒน์เปิดไมค์ตอบคุณครูด้วยนะครับ อ่ะ ลูกดูซิ แผนภาพนี้ควรจะมีทิศทางของแรงเสียดทานเป็นอย่างไรครับ
เป็น
ถ้าสมมุติคุณครูกำหนดให้ผู้ชายคนนี้กำลังขับรถไปทางด้านไหน
ด้านขวา
ด้านขวา
ขวาไม่
ขวา
ตอนนี้เป็นของเป็นคิวของอนุวัฒน์นะครับ น้องเตชิน เดี๋ยวคุณครูจะเตชิน
ด้านขวาครับ
คนนี้ขับรถไปทางด้านขวา
ด้านขวา
แบบนี้นะ แล้วคุณครูถามว่าแรงเสียดทานไปทางด้านไหนครับ เตชิน เตชิน แรงเสียดทานจะไปด้านไหน ถ้าการเคลื่อนที่ไปด้านขวา แรงเสียดทานต้องไปทางด้าน
ด้านซ้ายด้านซ้าย
สุดยอดเลยครับ แรงเสียดทานจะมีทิศทางด้านซ้าย โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าลูกเบาคุณครูจะเก่งขนาดนี้ โอ้ เห็นไหม ตั้งใจเรียนก็เรียนได้เห็นไหมครับเตชิน ทีนี้ลูกดูเนาะ คุณครูขอใช้ลักษณะด้านขวาตรงนี้ เวลาที่ลูกตอบคำถามคุณครู ให้ใช้วิธีการเขียนแบบนี้นะคะ เราแทนวัตถุด้วยสี่เหลี่ยมแบบนี้นะลูก ดูนะ แทนวัตถุด้วยสี่เหลี่ยม แสดงทิศทางของการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วย ตัวนี้ ดูนะ ตัวนี้นะคะ แทนการเคลื่อนที่ของวัตถุ แล้วเส้นสีแดง แทนการเคลื่อนที่ของแรงเสียดทาน โอเคไหม แบบนี้นะคะ และอย่าลืมว่าวัตถุสองชนิดต้องอยู่บนพื้นผิวที่สัมผัสกัน อันนี้คือตัวอย่างของข้อที่หนึ่ง โอเคนะคะ โอเคเนาะ ทีนี้ข้อที่สองอ่ะข้อที่สองเอ่อวันวิสาลูก อ่ะครูแอบปิดด้านข้างก่อนเด็กเห็นแต่เดียว อืม ออกก่อน ออกก่อน อ่ะ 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 โอเค มาริสาตอบครูหน่อยค่ะ ผู้ชายคนนี้กำลังเคลื่อนที่ไปทางไหนลูก
กำลังเคลื่อนที่ไปทางซ้ายค่ะ
เคลื่อนที่ไปทางซ้าย อ่ะ ตรงเท้าเนาะ เท้ากำลังเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ในขณะที่เท้าเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ทิศทางของแรงเสียดทานไปทางด้านไหนครับวานุ
ด้านขวาครับ
เก่งมากค่ะ แรงเสียดทานจะมีทิศทางตรงกันข้ามคือกำลังไปทางด้านขวา สุดยอดเลย อีกข้อหนึ่งสุดท้าย อีกข้อหนึ่งสุดท้าย ขอถาม น้องบอลอีกแล้วน้องบอล มีคนกำลังลากกระเป๋าลูก ถามว่าทิศทางของวัตถุตอนนี้ไปทางด้านไหน
ด้านขวาครับ
เก่งมากครับ ไปทางด้านขวา ในขณะเดียวกัน แรงเสียดทานมีทิศไหนคะ ขอถาม ถาม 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 ใครยังไม่ได้ตอบข้อนี้บ้าง อ่ะ สุธิดา แรงเสียดทานจะไปด้านไหนคะ
ด้านซ้าย
ถูกไหมนะ ถูกไหมนะ คำตอบคือ ถูกต้องค่ะ โอเค แต่ทีนี้ลูกต้องไปเขียนแผนภาพเอาเอง โอเคไหม ลูกต้องไปเขียนแผนภาพแสดงแรงเสียดทานเอาเอง โดยใช้วัตถุแทนด้วย ตัวอะไรนะ สี่เหลี่ยม โอเคไหมคะ แล้วก็วาดพื้นผิวขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ก่อน
ครับ
อันนี้คือภาพเริ่มต้นที่ลูกทุกคนต้องทำ โอเคไหมคะ สี่เหลี่ยมแล้วก็มีพื้นผิว จากนั้นให้เติมทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วยสีแดง โอเคไหม สีแดงนะ ใช้ปากกาแดง แล้วเอาสีน้ำเงิน หรือสีดำก็ได้ แทนทิศทางการเคลื่อนที่ของแรงเสียดทาน โอเค เนาะ แบบนี้เนาะ สีแดงแทนการเคลื่อนที่ของวัตถุ เอ่อ สีดำแทนแรงเสียดทาน ดำหรือน้ำเงินก็ได้ โอเคนะคะ แล้วอย่าลืมทำต่อในข้อที่สาม สี่ ห้า จนจบเนาะ แต่ครูแสดงให้เห็นแค่สองข้อเท่านั้น โอเคนะคะ ข้ออื่นๆเป็นการแสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้นเด็กๆทำด้วยตัวเองได้ โอเค ใครมีคำถามบ้าง ใครมีคำถามบ้างคะ
ไม่ครับ
ไม่หรอ
ไม่ครับ
สอนเข้าใจขนาดนั้นเลยไม่มีคำถามเลยเหรอวานุ
ครับ
<laughs> อ่ะทุกคนเปิดกล้องก่อน ทุกคนเปิดกล้องก่อนคุณครูจะแคปหน้าจอส่งไปให้ว่าวันนี้ รายงานตัวก่อนซิว่ามีเด็กคนไหนเข้าเรียนบ้าง ทำหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ขอสองนิ้วค่ะ หนึ่ง สอง โดม สองนิ้ว สอง สามเตชิน สองนิ้ว โอเค ไม่มีคำถามแล้ว เพราะฉะนั้นเจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
มาเลยครับ